สวัสดีครับ มาพบกับ Skywars Ultimate นะครับวันนี้ตอนนี้ผมกำลังทำภารกิจอยู่ นะครับ Andesite Wall 18 อันนะครับ แล้วก็วาง dirt 24 อัน โอเค 6 4 24เรียบร้อย แล้วก็วาง Andesite Wall 18 อัน โอเค วางรอบตรงนี้แล้วกัน เพราะยังไงมันก็ขยายไปไม่ได้นะครับ ผมว่าถ้าเกาะมันยังขยายไม่ได้ อันนี้วางท็อตเหรอ วางท็อตกี่อันแล้วเนี่ย มันมองไม่เห็นนะ มันล้นจออะทุกคน มันล้นจออะ ผมขอฆ่าซอมบี้สักหน่อยแล้วกัน อยากรู้ว่ามีกี่เลเวล โอ้ย เอ้ย โอ้โห มี ถึงเลเวล10 โอ้โห ทำไงดีวะเนี่ย วางท็อตกี่อันวะเนี่ย ผมวางไปเรื่อยๆเลยแล้วกัน เอ้ย เด้งขึ้นว่ะ กี่อันอะไรวะเนี่ย 10 11 12 13 14 15 โอ้ วาง 15 อันว่ะ ได้แครอทกับข้าวมา ภารกิจอะไร ครับ stone hoe เก็บข้าว เก็บแครอท จะข้าวโพดเฉย โอ้ my god ครับ stone hoe ก่อนละกัน นี่แน่เกวางข้าว เกวาง เอาทำไมกด โอเค เมื่อกี้มันกดวางไม่ได้นะฮะ วางไป วางไปให้หมด ตรงนี้ขออุ่นหน่อย เดี๋ยวตก เนี่ยเวลากดชิปแล้วมันจะแบบหน้าจอมันขยายนะครับ แบบ เชื่อไหมผมเล่นแบบแป๊บเดียว <laughs> รู้สึกเริ่มเวียนหัวแล้ว ผมว่าต้องลงไปด้านล่างว่ะ แบบเกาะมันแคบเกินอ่ะ เดี๋ยวผมขอต้องทำที่ปั๊มหินด้วย เพราะยังไงเราก็ต้องขยายเกาะนะครับ ก็เลยต้องแบบทำที่ปั๊มหินสักหน่อย เพราะยังไงเราก็มีถังลาวาอยู่แล้วนะครับ ถังลาวาถังน้ำนะครับ โอเค เพื่อเป็นการประหยัดนะครับ เดี๋ยว ขุดตรงนี้ แล้วก็ขุดตรงนี้เพื่อให้มันทะลุลงไป แล้วก็เก็บของกัน เก็บ เผื่อตก เผื่อตก โอเค เดี๋ยวขอวางบล็อกต่อลงไปก่อนนะครับ มา ขุด แล้วน้ำจะลงรูพอดี นี่ยังคำนวณมาจากระยะสายตาแม่นยำซะเหลือเกิน วางต่อลงมา 2 ผมก็จะวางไปเรื่อยๆเลยกัน เพราะยังไงผมแบบ มันอยู่ที่สูงอยู่แล้วนะครับ ดูดิ โอ้โห 80อะครับ สูงไปไหน ถ้าเกิดสักแบบ 10 20 นี่ ไม่ต้องหวัง นะครับ ไม่ต้องหวังว่าต้องทำอะไรแล้ว เรียบร้อย ขอครับสแลบ ชั้นนี้เดี๋ยวผมก็จะปลูกต้นไม้ละกันนะครับ มันอยู่แบบความสูงที่แบบน่าจะปลูกต้นไม้ได้พอดี ขอเก็บตรงนี้ก่อน ผมทดลองปลูกมาแล้วมันไม่ขึ้น ผมต้องลงไปปลูกด้านล่างนะครับ โอเค เอานี้ไปวางด้วยพอดี เรียบร้อย หวังว่าต้นไม้มันจะโตนะครับ ขอปลูกเพิ่มสักหน่อยละกัน เอาแบบเยอะๆเลย ชั้นนี้เป็นชั้นปลูกต้นไม้แล้วกันนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ แบบเรายังทำได้ตั้งหลายชั้น นี่เรียบร้อย โอเค ผมขอลงไปด้านล่างหน่อย แล้วตรงนี้ผมกะจะแบบทำอะไรดีวะเนี่ย นึกไม่ออก นึกไม่ออก ต่อไปไว้ก่อนนะครับ โอ้เจ็บเจ็บเจ็บโอ้ย หายใจไม่ออก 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 อ๋อ อยู่กับต้นไม้มีออกซิเจน ขึ้นมาอีก ขึ้นมาอีก เกือบจะไม่ทัน โอเคมา ปึ๊บ โอเค เรียบร้อย นี่ไม่ใช่บล็อกเต็มนี่ว่ะ ไม่ใช่บล็อกเต็มไม่เอา โอเค บล็อกเต็ม บล็อกเต็ม monster เกิดได้นะครับ แต่ว่าเวลาวางของเราก็จะได้วางได้สะดวกเหมือนกันนะครับ ดูดิ ผมกด shift เนี่ย ผมกด shift แล้วมันแบบหน้าจอมันขยายออกมากเลย โอเค เรียบร้อย ขอขุด โอ้ย ขอขุดไม้ โอ้ย ต้นไม้โตพอดี บังน้ำพอดีอีก โอ้โห ตรงอะไรซะขนาดนี้ มาทุบอะไรตรงมีน้ำเนี่ย เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนสักหน่อยละกันนะครับ โอ้ย โอเค เราไปทางนั้นไม่ได้นะ โอ้ย โอ้โห ทางก็มีตั้งเยอะแยะ ยังจะเดินไปทางแคบอีก ฮะ จริงๆเลย เดินอ้อมกล่องก็ได้ไหม เก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยว โอเค โอเค เราอยู่กับที่ชั้น 3 ผมจะวางไอ้ตรงนี้เป็นบ่อน้ำนะครับ ไม่ใช่เลี้ยงปลาหรอก ผมจะดำน้ำ infinity นะครับ แต่ว่า ในถังน้ำเนี่ยมันมีปลานะครับ ผมก็เลยไม่อยากให้ปลามันตายนะครับ ถือว่าเป็นแบบ ที่เลี้ยงปลาด้วยเลย ถ้าแบบ ผมไม่เสียดาย ผมก็จะทำแบบเป็นพิพิธภัณฑ์หน่อยนะครับ โอ้ ต้นไม้ ผมขอตัดไม้หน่อยแล้วกันนะครับ ไม้มันโตพอดี ผมบอกแล้วตรงนี้ต้นไม้มันโตได้ โอเค เรียบร้อย ขอขุดสักหน่อยละกันนะครับ แล้วก็วางคืนด้วย โอเค เอ้ย ได้เปิลไป โอเค ขึ้นไปข้างบนหน่อย เรียบร้อย ทำอะไรต่อดีวะเนี่ยโอเคผมต้องทำน้ำ infinity นะครับมา ผมขอถังน้ำไป3ถังเลยแล้วกันโอเคกด shift ลงไปอย่างไว ลงไปดิ ใช่ผมต้องอันนี้ก่อน ดีที่ผมมันไม่ลงไปเลยพอดีนะครับ วางตรงนี้แล้วกัน นี่แซลมอนโอเคปลาการ์ตูนนะครับ ไม่เหมือนปลาการ์ตูนแล้วแหละปลาสีขาวไปเนี้ย โอเคผมก็ทำน้ำ infinity ก่อนแล้วกันนะครับ โอเควางตรงปึ๊บน้ำ infinity วางตรงนี้ วางตรงนี้แล้วก็มาวางมุมตรงนี้เป็น infinity พอดีนะครับ ที่จริงผมจะทำแคบๆก็ได้แหละแต่ผมสงสารปลาไงไอ้ตรงนี้ผมขอลองวางโอ้ ปลากระเป้าอ่ะ อุ้ยเอ้า เอ้ยมีพิษมีพิษมีพิษเก็บก่อน โอ้ถ้าเป็นในโลกจริงนี่ปลากระเป้าปลากระเป้านี่แทบตายแล้วนะครับเพราะว่าปลากระเป้าเนี่ย เอาเป็นว่ามันพองได้ไม่หลายรอบนะครับ พวกเครื่องในอะไรแบบนี้มันจะเสียนะครับของปลากระเป้า ก็เลยทำให้ตัวมันแบบพองได้ไม่เยอะนะครับ ก็เหมือนผึ้งต่อยได้ครั้งเดียว <laughs> ต่อยแล้วตายเลยนะครับเป็นการพลีชีพอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้มันพองได้ไม่กี่ครั้งไงเพื่อเป็นการเอาตัวรอดนะครับ แหม่ นานๆนานๆทีจะมีความรู้นะเนี่ย โอเคขอวางดินสักหน่อยแล้วกัน ต้องมีแสงสว่างด้วยนะครับไม่ใช่ต้นไม้มันจะดีขึ้นหรอกนะครับ <laughs> พวกซอมบี้มันจะได้ไม่เกิด เก็บ ผมเอาไอ้ตรงกล่องด้านหลังนะครับเก็บอุปกรณ์ดีกว่าโอเคเริ่มทำน้ำ infinity ได้ ตรงนี้วาง2บล็อกเลยแล้วกัน ไม่ต้องสนว่าเป็น infinity หรอก เรียบร้อยขอเก็บก่อน เก็บชั้นล่าง นี่เป็นไงการเก็บของเป็นระเบียบนะครับทำให้แบบชีวิตเราราบรื่น เพิ่มขึ้นนะครับโอเค2บล็อกโอเคพอดี จะได้เดี๋ยวขอขุด ที่ขุด pickaxe อยู่นี่ไง โอเคเราได้ที่ปั๊มหินมาแล้วนะครับ <laughs> ขึ้นชื่อว่า skyblock นะครับ <laughs> มันไม่พ้นเรื่องปั๊มหินแน่นอนนะครับ ผมขอย้ายก่อนนะครับไอ้ตรงด้านกล่องทางด้านขวานะครับเป็นที่เก็บไม้นะครับ ส่วนกล่องด้านที่มัน ใกล้ที่ปั๊มหินเราก็จะวางไว้ใกล้ๆหิน นั่นแหละ <laughs> นั่นแหละ เข้าใจในความหมายที่ผมพูดแหละ โอเคขอลงไปด้านล่างสักหน่อยปลูกต้นไม้นี่ต้นไม้ฤดูหนาวนะครับต้นสน น่าจะเป็นต้นสนแหละนะครับ โอเคภารกิจ ไอ้ตัวนี้เมื่อไหร่จะได้ ภารกิจเก็บเกี่ยวเนี่ย โอเคผมขอเก็บของก่อน นี่ยาเพิ่มเลเวลนะครับ ขอขุด หิน ทำอะไรสักอย่างดีวะ เอา โอ้ขึ้นมาตรงนี้ตลอดเลยเว้ย ติดติดติดนะครับ ผมจะไม่ขึ้นทางนี้อีกแล้วนะครับ อยากอุดก็ อยากจะอุดอยู่แหละ แต่ยังไม่ถึงเวลา ทำอะไรต่อดีวันนี้ทำอะไรต่อดีวันนี้ขุดหิน โอเคก็ ผมขอขุดหินก่อนนะครับ โอเค ขุดหินเสร็จขอคาพวกสแลบสักหน่อยมาปิดตรงนี้ โอเคเรียบร้อยมาขุดต่อ นะครับขอขุดสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวพอ สุดท้ายคลิปผมค่อยทำที่ FK โอเคขอตรงนี้ขอวางหินนะครับไม่ใช่ วางรั้วนะครับเพื่อแบบ เวลานั้นเรา AFK นะครับถ้าแบบหินสองก้อนมันเกิดไม่ทันเวลานั้นเราทุบไม้มันจะทุบช้ากว่านะครับทำให้แบบหินมันเกิดได้ทันเวลาพอดี <laughs> พูดอย่างกับแรปรีบพูดไปไหนเนี่ย โอ้ยร้อนซะเหลือเกิน ขอเร่งแอร์หน่อย นะครับ โอเคตัดไม้สักหน่อยละกัน ตัดไม้ผมมาตัดแล้วนะครับ <laughs> แต่ที่ขุดไม้มันแตก ที่ตัดไม้ที่ขุดไม้เว้ยไม้นี่เขาไม่ได้เรียกว่าขุดนะครับ โอเคมาทำอะไรต่อดีทำอะไรต่อดีทำอะไรต่อดี <laughs> ทำอะไรต่อดีเกาะขยายไม่ได้ทำอะไรต่อดี ใช่เก็บหญ้า หวังว่าพื้นที่มันจะขยายให้โอเค เฮ้ยเหลือไอ้ข้าวอีกอันนึง นี่แหละนี่ไงได้ละ ได้อะไร ได้ขวาน sharpness Unbreaking แล้วก็ขุดไวตัดไวนะครับ <laughs> ความไว โอเค นี่ต่อไม่ได้เนี่ย ทำไมต่อไม่ได้เนี่ย ในด้านนี้ด้านนี้ก็ไม่ได้ด้านนี้ก็ไม่ได้ เอ้ยซอมบี้ เอ้ยซอมบี้มัน รู้สึกว่าผมว่ามันถึงเวลาแล้วแหละที่ซอมบี้ตัวนี้ต้องตายนะครับ เพราะแบบมันโดนเผาแล้วไง แล้วภารกิจฆ่าแมงมุมจะไปฆ่าได้ตรงไหนวะเนี่ยโอ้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  โอ้ยตัวนี้มันมีสะท้อนด้วยนะครับ ต้องคายตาย ขอปั๊มก่อน มาดี มาดีเป็นไง อะไรคลิกที่ spawn เพื่อให้เป็น spawn monster โอเคเก็บไว้ โอเคผมเอ้ยทำไมมันต้องขุดอะไรบล็อกอะไรแบบเนี้ย ขุดทำไมเนี่ย อ้าว โอ้มี random เว้ยมี random เว้ย ปึ๊บโอเคโอ้มีเยอะนะ โอเคผมขอเก็บ ขุดไปเรื่อยๆก่อน ไอ้ตรงนี้มันโอ้ยรกหูรกตาผมขอเคลียร์ก่อน รู้สึกว่าไอ้ฟาร์มข้าวเนี่ยมันไม่ควรอยู่ตรงใกล้ๆจุดเกิดนะครับ แบบจุดเกิดของ skyblock ไง แบบมันต้องแบบให้สะอาดสะอาดสักหน่อยนะครับ stick ผมขอสร้างที่ขุดดินหน่อย แล้วก็จะเคลียร์ตรงนี้กันนะครับอ้าว ตรงนี้อุด ไปก่อนโอเค เคลียร์พื้นที่กันนะครับอ้าว ตรงนี้เป็นไรมันไม่โอ้โห มีปัญหากันจริงๆเลยเนี่ยน้ำเนี่ย ถังไว้นี่ดิ นี่แน่ มีปัญหาซะจริงๆนะเราอะ เรียบร้อย น้ำออกไปเลยนะครับเอาไปวางไว้ด้านล่างแทน ไอ้ตรงนี้ก็ยังไม่เคลียร์อีกฆ่าซอมบี้ไปแล้วนะเนี่ย ต้องทำไงเนี่ยฮะ ขอวางท็อตก่อน เดี๋ยวซอมบี้เกิดข้างๆพวกซอมบี้พวก creeper เนี่ย โอเคน้ำลงมาด้านล่าง ขอขุด โอ้ยตรงนี้ออกก่อน นะครับ โอเคแล้วก็ลงมาต่อตรงนี้นะครับแล้วก็โอเคต่อ ขอสักนิดละกันโอเคชั้นนี้แหละ โอเค วางเดี๋ยวขออีกชั้นหนึ่ง โอเควางโอ้จะตาย โอ้เกือบตายโอ้เหลือหัวใจหลอดเดียว โอเคเดี๋ยวผมขอเก็บของก่อนนะครับแล้วเราก็จะเจอกันอีกทีนะครับ ชีวิตใหม่นะครับที่สดใสกว่าเดิม <laughs> โอเค ตายสักทีมา ก็เดี๋ยวผมขอไป ปั๊มหินก่อนละกันนะครับหินมันเริ่มขาดแคลนแล้วนะครับเหลือแค่ไม่กี่ก้อนเองก็ โปรดติดตามตอนต่อไปครับสวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ